ประเด็นเรื่องของเหตุระเบิดนะคะที่โรงงานเป็นโกดังเก็บเพลิงเอ่อเก็บดอกไม้เพลิงนะคะคุณผู้ชมที่ตลาดมูโนะเนาะที่จังหวัดนราธิวาสล่าสุดเดี๋ยววันนี้นะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีท่านจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะไปสอบถามกันว่าตอนนี้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นเรื่องของการแจ้งขนย้ายพลุเนี่ยสุดท้ายแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
คือทางด้านของพลตรีปราโมทย์พรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ลงพื้นที่ตลาดมูโนะค่ะเตรียมสถานที่ความพร้อมรับนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมคณะที่จะลงพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ในการเก็บเนี่ยเฉพาะสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ในการประกอบวัตถุระเบิดซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้ใน ใน
ในวันนี้
โรงโม่หินในโรงงานอุตสาหกรรม
ก็จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกันพร้อมทั้งเร่งให้การช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยด้วยตัวเองนะคะเรื่องนี้พลตรีปราโมทท่านยังระบุถึงการสอบสวนทางคดีซึ่งพบว่าเกี่ยวข้องกับห้ากระทรวงเป็นหน้าที่ของแต่ละส่วนที่จะต้องดำเนินการตามระเบียบของกระทรวงค่ะส่วนด้านคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่แจ้งข้อหากับผู้กระทำผิดซึ่งเป็นเจ้าของโกดังที่ถูกหมายจับสองคนเนี่ยยังไม่เข้ามามอบตัวกับตำรวจนะคะแล้วก็ยังระบุว่ากรณีมีการนำเข้าขนย้ายพลุดอกไม้ไฟในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่าตั้งแต่ต้นปี
นะครับอันนี้เป็นเรื่องของมาตรการควบ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยคุณผู้ชม ยังไม่มีการขออนุญาตเคลื่อนย้ายพลุนะคะรวมถึงดอกไม้ไฟเข้ามาในพื้นที่จากผู้ประกอบการซึ่งอำนาจในการขออนุญาตการครอบครองและจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟนั้นเป็นของนายทะเบียนท้องที่ส่วนเรื่องของการขนย้ายเข้าพื้นที่ประกาศพรกฉุกเฉินก็พบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาได้กำหนดห้วงระยะเวลาในการขออนุญาตหกเดือนต่อหนึ่งครั้งก็พบว่ามีบริษัทร้านค้ารายใหญ่จำนวนหกบริษัทด้วยกันค่ะที่จะนำประทัดดอกไม้ไฟส่งให้ร้านค้าย่อยที่มีมากกว่าสามสิบร้านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องมีการขออนุญาตกันและต้องแจ้งจำนวนเข้ามาด้วยแล้วในจำนวนที่แจ้งเข้ามาเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะคะว่ามีการจดทะเบียนร้านค้าและยอดที่สั่งซื้อกับยอดแจ้งเนี่ยมันตรงกันหรือไม่รวมถึงเดี๋ยวต้องไปตรวจเรื่องของความเชื่อมโยงกับบริษัทสั่งซื้อกับกลุ่มก่อเหตุความรุนแรงด้วยค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีมีสื่อหลายสำนักยังยังเข้าใจผิดเช่นเอ๊ะทำไมดอกไม้เพลิงไม่ไม่เก็บในค่ายจริงๆคนละส่วนกัน ในการเก็บเนี่ยเฉพาะสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ในการประกอบวัตถุระเบิดซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้ใน ในโรงโม่หินในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของมาตรการควบคุมยุทธภัณฑ์ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการควบคุม ทั้งดอกไม้เพลิงแล้วก็การควบคุม อุปกรณ์ในการประกอบวัตถุระเบิดเรามีแนวทางในการควบคุมที่ต่างกัน กรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันเป็นเรื่องของดอกไม้เพลิงประทัดและพลุที่มันมีปัญหาขึ้นมาก็ต้องเป็นหน้าที่ของ ตำรวจที่จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป